หัวโอ้ยตื่นหัวหน้า
มันละแตก สิบสองหรือเป็นอย่างก็อันที่สองนี่ได้ทั่วด้วย อันนั้นปาดแกนโหวตจ้ะ แต่งแกนโหวต
เป็นโหวดสาธิตอยู่แล้วครับเฮาบ่ได้เอาเฮาเอาของห้างมาเฮ็ดให้เพื่อได้รับกลิ่นอายของของโหวดแง้วซื่อๆครับผม
อันนี้เฮ็ดโหวดหยังครับอาจารย์
เอ่อผมเฮ็ดโหวดแง้วครับโหวดแง้วซึ่งเป็นโหวดมาตั้งแต่โบราณก่อนสิมาเป็นโหวดจริง หรือเป็นโหวดเป่าหรือพัฒนาแล้วมาเป็นการเป่าได้ในซุมื้อนี้นะครับ ก็เลยเอาโหวดที่ มันเป็นโหวดที่คุณภาพเสื่อมแล้ว ผมก็เลยมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นโหวดแง้วเพื่อให้เห็นกลิ่นไอของความเป็นโหวดแง้วโบโบราณนะครับผมเพื่อเข้าร่วมขบวน อ่าแห่ประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวเทศบาลหนองพอกครับ ของหมู่ที่สองของเฮาก็เฮ็ดกิจกรรมบุญบั้งไฟเอ่อร่วมกันกับเทศบาลครับ เพื่อเป็นขบวนเสริมขบวนหนึ่ง ก็เลยมีไอเดียมีแนวคิดว่าเฮาอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้าน โดยเฉพาะเอาประเภทโหวดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมองเห็นคุณค่าหรือคุณ
อันนี้โหวดแง้วบ่อาจารย์
อันนี้โหวดแง้วครับครับผมเป็น
ครับผมครับผมครับผม อันนี้โหวตแง้วเนาะอาจารย์
ครับผมอันนี้คือบท
มันมันต้องมันต้องต้องแง้วโหวตเนาะ
โบสถ์แง้วครับผมเฮายังขาดอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็คือเชือกนะครับไว้ถ้าห้อยลอยไว้หรือเป็นที่รองรับเป็นเป็นลักษณะอ่าเป็นภาชนะที่รองรับโหวดเพื่อให้โหวดอยู่ในความทวงสมดุลของการทวงทวงหรือแง้วนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ อาจารย์โหวต อาจารย์ครับโหวตนี่เป้าได้บ่ครับ
โหวดตัวนี้เป่าได้คือกันครับมีหูดังแต่ว่าถ้าเฮาสิเป่ากับ บ่บ่ค่อย
บ่บ่ดัง
บ่ดังแต่ว่าต้องใส่แห้งใส่ลมเพราะว่าการแง้วหรือการแกงกับเพื่ออาศัยลมตามธรรมชาติหรือแรงเบี่ยงของเฮาเพื่อให้เกิดเสียงดังครับนั่นคือโบสถ์โบราณครับแต่
อืม ครับผม
ใส่อันนี้มันขึ้นเบิดแล้วบ่ไหน
อันนี้หายไปไหนวะ พ่อ เดี๋ยวต้องเอา
เช่นเฮากาวหรือ เอากาวฮ้อน ต้องมีความชำนาญเวลาเข้ารูปโบสถ์เพื่อความสวยงาม เบิ่งคุณลักษณะ
เรื่องยางหัดปั๊บกาวหยอดปัดไปโหลด จับพี่ไปโหลด
ใส่กับ ไอ้ฐานเสียงข้างล่าง
สมมติว่ายืนเนาะ
เออเออเนี่ย
เดี๋ยวปั๊บ
มันก็สิบ่มีภาพความดำตาบ่
ระวังระวังตาระวังตา
หางหมดมัน
หางโหวตหางโหวต
ตากัน
แต่สร้างดอกของพี่อ้ายเหลือหน่วยเดียวนึงดอก บ่ได้เห็นนะครับเนาะ
อืม นี่ติดจังซี่
แล้วแล้ว
อาจารย์ครับอันนี้เป็นการผลิตโบสถ์ป่ะครับอาจารย์
ครับนี่เป็นการ
ครับผม
<coughs> ผลิตโบสถ์ครับ
ครับผม
คือโบสถ์ของเฮานี่มัน มันผลิตบ่ทันก็เลยจัดกลุ่มอบรมนะครับ
ครับผม ครับผม
สร้างผู้ที่มีฝีมือในการเฮ็ดนะครับ
ครับผม
เพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณของโบสถ์นะครับสามารถผลิตให้ทันต่อตลาดได้ครับ
ครับผมครับผมอาจารย์อันนี้บทเป่าป่ะครับผม
อันนี้โบสถ์เป่าครับอันนี้เฮ็ดแล้วแล้วนะครับในตัวหนึ่งนะครับ
ครับอาจารย์ผมอยากให้อาจารย์เป่าให้ฟังนะครับผม
โอ้มันดังบ่ทันน้อเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยครับเดี๋ยวบ่ทันได้เออเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับผมครับผม ครับเอาจังนั้นก็ได้อาจารย์
เออใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ครับ
อาจารย์ชื่อหยังวะครับผม
ผมชื่อทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ครับผม อ่าเป็นอ่ากลุ่มผู้ผลิตโหวตผู้ผลิตดนตรีนะครับพื้นบ้านอีสาน
เป็น ครับผม ครับผม
อ่าอยู่ที่อำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
ถือว่าเป็นรากเหง้า อ่าการพัฒนาโหวตขึ้นมาเป็นเครื่องดนตรีนะครับ
อาจารย์ที่บอกอย่างบ่ได้ครับว่าถ้ามีเยาวชนหรือว่าพี่น้องของเฮานี่อยากอยากอยากเฮ็ดโบสถ์นะครับอยากผลิตโบสถ์นี่ อาจารย์นี่ไว้เลยนะครับผม
เอ่อเฮามี อ่าความตั้งใจว่าเฮาสิขยายผลนะครับเรื่องการผลิตโหวตเนื่องจากโหวตนี่เป็นดนตรีสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักกันค่อนข้างหลายแล้วก็มีอ่ากลุ่มผู้ต้องการนะครับอยาก อ่าเอาโหวตไปใช้นะครับ ในเรื่องของดนตรีในเรื่องของการศึกษา
ครับผม
เอ่อก็เฮ็ดให้เฮาผลิตโหวต
ครับผม
แทบสิบ่ทันตอนนี้ก็เลยได้เกิดแนวคิดว่าเออมันต้องมีการขยายผล นะครับ เอ่อเอากลุ่มผู้สนใจในเรื่องการที่จะผลิตเรื่องเอ่อมักอาชีพ นะครับในการเฮ็ดเครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับมาอบรม ฝึกฝีมือฝึกทักษะนะให้เกิดความชำนาญแล้วก็มีความสวยงามให้ทันต่อต่อตลาดนะครับผม เออ ยังไงนี่ฮะใกล้สิแล้วแล้วเนาะใกล้แล้วกำลังขึ้นรูป กำลังขึ้นรูป
อาจารย์ครับนี้เขาทำเสร็จหรือยังครับอาจารย์
อ่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งขึ้นรูปนะครับยังไม่ได้ตกแต่งตรงที่หัวนะครับ
อืม อันนี้ทำเป็นกล่องใช่ไหมอาจารย์
ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเป่าได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะมาบรรจุกล่อง
โอ้สวยงามมากเลยอาจารย์
ครับบรรจุ packing นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โหวตที่ มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ นะครับ จากโหวดธรรมดาแล้วก็ทำกล่องทำ แพ็กเกจใส่นะครับ ให้ดูดีขึ้น
ครับผม